สวัสดีค่ะทุกท่านที่รักและคิดถึง วันนี้ช่วงเช้าแม่แหม่มจะไปทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว พี่เดียวกับพี่ใบหม่อนวิ่งมาส่งแม่แหม่มที่หน้าประตู เด็กๆไม่เคยเบื่อที่จะมาส่งแม่เลยค่ะ ทุกเช้าก็ต้องมาส่งแม่อย่างนี้เป็นประจำ มันทำให้แม่มีแรงฮึดสู้มากเลยเด็กๆ เดี๋ยวแม่ไปที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วไปดูน้องหมาน้องแมวที่ป่วยก่อนนะ เดี๋ยวแม่มาหานะ เห็นความขี้อ้อนของพี่เดียวกับพี่ใบหม่อนแล้วแม่แหม่มก็ยิ้มได้ค่ะ คนรักน้องหมาน้องแมวจะเข้าใจดีนะคะ ว่าความสุขของน้องหมาน้องแมวเวลาอยู่กับเจ้าของมีความสุขมากแค่ไหน แม่แหม่มจึงอยากจะดูแลน้องหมาน้องแมวของทุกท่านที่มาใช้บริการให้ดีที่สุดค่ะ วันนี้มีเคสน้องแมวโดนงูเขียวหางไหม้กัดที่ขาหน้า โชคดีมากเลยนะคะ ที่เจ้าของรีบนำส่งโรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว คุณหมอให้น้ำเกลือและให้เซรุ่มแก้พิษงูเขียวหางไหม้แต่ก็ต้องคอยเฝ้าสังเกตอาการของน้องตลอด วันนี้มีเคสน้องหมาน้องแมวมารอตรวจแล้วก็ผ่าตัดอาบน้ำตัดขนต่างๆ ด้านหน้า แม่แหม่มจึงทำหน้าที่เฝ้าน้อง และคอยรายงานคุณหมอหากมีอาการเปลี่ยนแปลง น้องชื่อน้องแมวสามสีค่ะ น้องน่ารักขี้อ้อนมากเลย เห็นน้องแล้วก็น่าสงสาร เวลาน้องหมาน้องแมวเจ็บป่วยฉุกเฉินโดนงูกัดหรือโดนรถชนต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร็วที่สุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะได้ให้เซรุ่มได้ทันท่วงที น้องสามสีโชคดีมากเลยค่ะ วันนี้ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้เซรุ่มแก้พิษงูจนอาการปกติดี ช่วงเย็นเจ้าของก็สามารถมารับน้องกลับได้ ยังมีน้องๆอีกหลายตัวที่รอคุณหมอตรวจนะคะ จะมีทั้งน้องไม่สบายเจ็บป่วย น้องโดนรถชน น้องโดนกัดต่างๆ คุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วจะค่อนข้างตรวจอย่างละเอียด จะมีการใช้เครื่องมือทั้งเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ตรวจเลือดและเครื่องมืออื่นๆ บางทีเจ้าของอาจรู้สึกว่าทำไมมารอรักษานานจังเลย ใจเย็นๆนะคะ ทุกท่านบางเคสก็ต้องตรวจละเอียดจริงๆ เพื่อน้องหมาน้องแมวที่รักของพวกเรานั่นเองค่ะ ได้เวลาแม่แหม่มกลับบ้านแล้ว เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย มารอที่หน้าประตูนะคะ เวลากลับมาจากทำงานก็จะเป็นเวลาแห่งความสุข เวลาที่ได้เจอเด็กๆที่น่ารัก พี่เดียวกับพี่ใบหมอนรีบส่งยิ้มหวานให้แม่แหม่มเลยค่ะ เด็กๆคงจะดีใจที่แม่กลับมาหาแล้ว การทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วบางวันอาจจะเหนื่อยหนักบ้าง แต่พวกเราไม่เคยท้อนะคะ แม่แหม่มจะถ่ายได้เป็นบางคลิป บางคลิปก็ถ่ายไม่ทันค่ะ ถึงบางวันจะมีเรื่องให้เหนื่อยให้หนักแค่ไหน แต่พอเห็นเด็กๆอ้อนสักขนาดนี้ดูพี่เดียวนะคะขี้อ้อนมากเลย พี่ใบหมอนเหมือนกัน ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ก็ทำให้มีกำลังใจแล้วก็สู้งานต่อไปได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าน้องหมาเขาเห็นเราเป็นโลกทั้งใบ จริง ๆ แล้วเราก็เห็นเขาเป็นโลกทั้งใบของเราเช่นกัน ถึงพวกเขาจะพูดไม่ได้ แต่หน้าตาของพวกเขาแสดงออกว่ารักเรามากแค่ไหน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ